สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เลิกเรียนเร็วนะคะ แต่ก็ต้องรอเรือมาประมาณบ่าย 3 กว่าๆนะคะ ถ้าเรือมาช้านะคะ ก็คงจะกลับบ้านช้าอีกเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห
อากาศดีมากๆ ลมพัดวีวี เย็นดากจ้อยๆ พี่น้อง
เอ้ย คึดฮอดเมืองไทยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีพี่น้องป้องปายนะคะ Hei hei alle sammen นะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ตี๋มายอยากให้เพื่อนๆ แม่ๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคน
นะคะ ได้มาสัมผัสบรรยากาศนะคะ คนไทยในต่างแดนนะคะ ว่ามันสวย
งามมากๆเลย วันนี้อากาศก็ไม่หนาว
มาก ไม่ร้อนมาก กำลังพอดีเลยค่ะนะคะ โอ้โห เรือใหญ่ เห็นผู้บ่าวไหมคะทุกคน
นะคะ สวยจริงๆค่ะ มันเป็น
ตี๋มายมาเรียนนะคะ ที่ในเมืองนะคะ ก็เป็นเมืองเล็กๆนะคะ ก็ถามว่าเล็กไหม ก็ไม่เล็กนะคะทุกคน แต่ว่ามันสวยมากๆเลยนะคะ สวย บรรยากาศก็ดีนะคะ ดูพระอาทิตย์จ้องๆ พี่น้องนะคะ
ก็มีนะคะ
หลายๆประเทศนะคะ ที่อพยพมาอยู่ที่นอร์เวย์นะคะ เพราะว่าอะไร มันหลายอย่างเนาะ มันดี มันค่าครองชีพมันก็แพงนะคะทุกคน แล้วก็การที่เรามาอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยนะคะ ภาษานี่สำคัญที่สุดนะคะ กับการใช้ชีวิตดำรงชีวิตอะไรก็แล้วแต่ ไปหาหมอ ไปโรงเรียน หรือเราจะซื้อ
ของ เวลาจะถามอะไรก็แล้วแต่ บางทีเขา
ก็จะมีประชุมลูกชายหรือลูกสาว
นะคะ ที่โรงเรียนเราก็ต้องไปนะคะ
ภาษานั้นเป็นสิ่งสำคัญนะคะ กับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ทุกคนนะคะ มาอยู่นี่ได้เรียนฟรีนะคะ สวัสดิการก็ดีหลายๆอย่าง แต่อย่าทำอะไรผิดกฎหมายนะคะ ทำผิดกฎหมายปุ๊บเขาส่งกลับประเทศเลย แล้วก็ไม่สามารถมาอยู่ที่นอร์เวย์ได้เลยนะคะทุกคน อย่างตี๋มายเนี่ยได้พาสน็อกเนี่ย ได้พาสปอร์ตนอร์เวย์แล้วใช่ไหมคะ สมมุติว่าถ้าตี๋มายทำอะไรผิด เขาสามารถยกเลิกนะคะ ให้เราไม่เป็นคนของนอร์เวย์ได้นะคะทุกคน ฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันผิดนะคะ ต่อประเทศเขานะคะ เมืองไทยน่ะมันเป็นบ้านเกิดเรา มันเป็นบ้านเกิดบ้านพ่อบ้านแม่เรานะคะทุกคน แต่อยู่นอร์เวย์เนี่ยมันก็เหมือนบ้านหลังที่สองของเรานะคะ ที่เราสามารถมีงานทำนะคะ มีลูกนะคะ เทคแคร์ได้นะคะ มีงานทำส่งเสียให้พ่อแม่กินที่เมืองไทยนะคะ สามารถช่วยนะคะญาติพี่น้องได้นะคะ สำหรับเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ ฉะนั้นนอร์เวย์ก็เป็นเหมือนบ้านหลังที่สองของเรานะคะ เราก็รักษาไว้นะคะทุกคนนะคะ นะคะ โอเคนะคะ คลิปก็แค่ 3 นาทีนะคะทุกคน <laughs> ก็คิดถึงนะคะ ก็มาซอมๆนะคะ มาสวัสดีทุกคนนะคะ โอเคนะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันนะคะ ถ้าคลิป
นี้ผิดพลาดประ
การใดก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ